วันนี้เราไปเยี่ยมบ้านไอ้สินไหม หลังจากที่คุณบุษราคำมาเยี่ยมบ้านเราแล้วเนี่ย เราไปเยี่ยมบ้านไอ้สินก่อนดีกว่า ก่อนที่ บุษราคำจะไปเยี่ยมบ้านเราเยี่ยมบ้านไอ้สิน
เปิดบ้านครับ เปิดบ้าน
เปิดบ้านไอ้สินนะครับ เดี๋ยวตามมานะครับ บ้านไอ้สินนะครับ บ้านมีห่านด้วยเนี่ย โอ้ มา นี่ เดี๋ยวจะได้เห็นบ้านไอ้สินครับ เพราะว่า ปกติแล้วบ้านคุณสินก็ไม่เคยเปิดให้ใครเห็นนะครับ ไม่เคยให้ใครมาถ่าย
ตั้งแต่สร้างมาไม่เคยมีรายการติดต่อเลย
ไม่มีครับ ไม่มีใครกล้ามาหรอกครับ
ทำไมครับ
กลัวงูเหลือมแดกมั้งครับ ดูบรรยากาศดิครับเนี่ย
โอ้
นี่ก็เป็นบ้านคุณสินนะครับ
ชิลเลยนะครับ
มันจะสกปรกนะ ดูจาก มีไก่เขาด้วยนะครับเขาเลี้ยงไก่เขาด้วย
อืม
แต่ผมเลี้ยงไม่ให้งูเหลือมแดก
อันนี้เป็นเปิดบ้านสายสิญจน์ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครั้งแรกเลยครับ แล้วก็ครั้งเดียวครับอ้าวคุณสายสินครับ สวัสดีครับ โอ้
ไหนล่ะ
บ้านน่าอยู่นะครับ คุณสายสิน
น่าอยู่อยู่
เหรอ
อย่างที่ว่าอย่างนี้เห็นอย่าง
โอ้มีเลี้ยงไก่ด้วย
ถึงมาหาเบิ่งพวกสกปรกไปประจานคนมาเถอะ
โอ้อันนี้ไก่อะไรเนี่ย
ไก่ชนครับ
ไก่ชนชนอะไร
ไก่ชนที่แรกมันเอามาแต่ชนบ้านมันนี่
เอามาจากชลบุรี
แม่นมันหลังๆมาก็เลยมาแต่ระยองครับ ไก่ชนนะครับ
เลี้ยงไว้ให้งูเหลือมกิน
ครับแม่นเดียว
อันนี้อะไรในสายสินอะไรหมูกระทะอะไรเนี่ย
หมูกระทะครับหมู
ตอนนี้ร้านยังอยู่ไหมหมูกระทะ
เจ๊งโดนละตัวละ
เจ๊งนานแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ยเจ๊งถึง2 ปีเลยเนี่ย
แล้วใครเป็นคนกุ๊กเป็นอะไร
กุ๊กสู้ กุ๊กสู้กุ๊กไม่สบาย
โอ้ โอ้นี่มันเป็นที่ซ้อมมวยด้วย
เนี่ยตัวนี้ไก่บอมแล้วเนี่ย
เหรอ
ไก่น้อยครับ
อันนี้ไก่อะไร
เป็นไก่จันทบุรีมาจากตัวนี้
อันนี้ไก่เล็กมันฟักใช่ไหม
เออเป็นลูกไก่ชนเหรอผสมไก่ชนระหว่างไก่ชนกับไก่ระยอง
เอาเหรอไก่ชนกับไก่ระยอง
เออไก่ชนกับไก่ระยองนะครับ
เปิดบ้านทีละส่วนดีไหมครับผมว่าเริ่มจากส่วน อันนี้คือส่วนไหนครับเนี่ย
นี่คือส่วนคือลาน
บ้านครับ
ห้องรับแขกห้องโถง
ห้องโถงห้องโถงครับ
โอ้ยโซฟานี่ เคยล้างเคยเช็ดไหมครับ
ไม่ได้ใช้
เหรอ
เอามา
โอ้มีนี้ด้วย
ไมค์ทองคำของรถเขา
ของรถ
รถไมค์ทองคำ
โอ้
จะมาแบบว่าประกาศความสกปรกให้ประจานคนรู้นี่ขี้ไก่ยังมีอยู่ครับ จะประจานจะไม่นี่
โอ้
ล้างออกมันก็มาขี้เหมือนเดิม
เหรอ
อันนี้เป็นส่วนห้องโถงส่วนต่อไปครับ
อันนี้ห้องน้ำใช่ไหมครับเนี่ย
ห้องน้ำครับ
นี่ห้องน้ำคุณจะไม่คิดจะเช็ดอะไรเลยเหรอเนี่ย
นี่มันปล่อยเป็นธรรมชาติครับ
เลยครับ
เข้าไปดูหน่อยไหมครับ
อันนี้ ไม่คิดจะเช็ดแม่เลยเหรอครับ คุณสายสินครับ
อันนี้เช็ดแล้วครับ ปกติ
โอ้ยเหมือนเพลงไอ้นั่นนะเพลง ไอ้แจ็คแฟนฉันน่ะโสโครกสกปรกอ่ะ
สะบัดขุย
เออสะบัดขุย โอ้
อันนี้คือส่วนห้องน้ำ
เป็นไงบ้านคฤหาสน์คุณหม่ำไปดูแล้วใช่ไหมผมดูแล้วเมื่อคืน
นี่ส่วน
เป็นไงครับ
บุษราคัมนะโอ้นี่
ช่องบุษราคัมเขาหรูมาก
โอ้ส่วนนี้
ครับผม
อันนี้โซนห้องครัวไหมครับเนี่ยโซนห้องครัว
ส่วนห้องครัวครับ
โซนห้องครัวนี่ครับ
เลยครับ
ส่วนห้องครัว
ดูครับ
อันนั้นปูกี่ปีแล้วครับเนี่ยปลาร้าหรืออะไรเนี่ย
ปู
ปูกี่ปีแล้วครับ
ปูดองปูดองเราจะเน้นกับความหมักหมมนะครับ
โอ้โห
อืม
อันนี้เรา ลองดมกินสิครับ
ไม่เอาครับ
เราจะกินแล้วก็ใส่อันนั้นได้นะครับใส่ต้นไม้ได้งามมากนะใส่หน่อไม้งามมากนะครับ
เหรอ
โหน่งมากครับกินเนี่ย
ครับผมโอ้โหกับข้าวมีM150 มีปลาเค็มด้วย
อ๋อ นี่ ตู้เย็น
ในตู้เย็น
เปิด
กับข้าวหมกไว้อย่างนี้ นานหรือยังเนี่ย
ก็เป็นเดือน2 เดือนนี่แหละ
เหรอ
อันนี้ก็มาอุ่นกิน
โอ้โห
ถ้าเป็นโรงหนังนี่มีกลิ่นด้วย นะครับ
อันนี้ก็เป็นโซนรองเท้าเขาใช่ไหมเนี่ย
ใช่รองเท้า
ส่วนรองเท้าครับห้องเก็บรองเท้า
โอ้ย นี่รองเท้าของใครเนี่ยคุณสายสิน
ตอนนี้รองเท้ามาจากบ้านที่เมืองของผมนี่แหละ
เลยครับ
เอามาติดเอา
คู่ไหนใส่บ่อยที่สุดอ่ะ
คู่หน่อยมันต้องดมดูครับใส่บ่อยทุกคู่แต่ว่า
ไหนสิ
ต้องดมดูว่าคู่ไหนใส่บ่อยไม่ถึงพอกิน อันนี้
เฮ้ยรับเขาหน่อยรับ
เดี๋ยว คู่นี้ครับคู่นี้จะกินดีกว่า
ฮัลโหล เยี่ยมบ้านศิลป์อยู่ เยี่ยมบ้านศิลป์เอาคุยกับศิลป์เหรอรับสายศิลป์
ฮัลโหล อย่ามาคุยยังนี่ที่เหรอโอ
เออ้ โอ้ยอันนี้ห้องใช่ไหมเนี่ย
นี่ครับ ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไปมีงูกัดงูกัด
ห้องนอนครับนี่ห้องนอน ห้องนอน เตียงสองชั้น
เตียงสองชั้น
ทำไมครับ ไม่
นี่ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
โอ้นี่ตู้เสื้อผ้า
ตู้พวก ตัวนี้ตู้จากหนังที่ว่าเขาถ่ายเสร็จแล้วเขาไม่เอากลับแล้วก็
เหรอ
มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรพวก เราเอียงเนี่ยก็
ทีมอาร์ต
ทีมอาร์ตเขามาเสร็จแล้วก็
มาวางไว้นี่
เราก็เก็บมาเนี่ย
เหรอ
ตอนนี้มีฟาร์มเห็ดด้วยนะครับมาดูฟาร์มเห็ดกันไหม
เอาไปฟาร์มเห็ดด้วยเหรอฟาร์มเห็ด
เห็ดด้วย
เข้าไปดูซะ กูเข้าไปแล้วกูกลัวงูเหลือม
ส่งตัวแทนเลยนะ
ครับผมอันนี้นะครับมีฟาร์มเห็ดด้วยนะครับ
อธิบายนะครับยังไงนะครับ
นี่ ฟาร์มเห็ดมี2ฟาร์ม มีไก่ชนไก่ระยองข้างในมีได้ มีฟาร์มเห็ดอยู่2 ฟาร์มนะครับอันนี้ก็ไก่ชน
อ๋อ อันนี้โอเคครับเดินได้ครับอันนี้เดินได้อันนี้เดินได้ครับ
เดินได้
ไหนฟาร์มเห็ดตรงไหนมีเห็ดไหมน่ะ
เห็ดผมเก็บไปแล้วเมื่อเช้าไม่เยอะตอนนี้ ปกติจะได้วันละเก็บสองเก็บเอาไปขายเอาไปแจกคน
ดูหน้าพิธีกรนะครับเปิดบ้านครับ
ตัวนี้นะครับนี่นะครับ
เหมือนอยากปิดเลยครับตอนนี้
นี่
เห็ดนี่เห็ดอะไร
เห็ดนางฟ้าครับ เห็ดนางฟ้า
อ๋อ
ครับนี่คือบ้านของผมนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณหม่ำจงมกนะครับที่
มาเยี่ยมบ้าน
มาเยี่ยมบ้านของผมแล้วก็ยัดเยียดความจนให้ผมนะครับอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับคือคุณหม่ำเขาไม่ได้คิดอะไรนะครับ
ครับ ครับ
คือเขาพยายามจะทำให้เป็นเราเป็นคนจนแล้วก็
โอ้
เขาไม่คิดว่าจะให้ตอบแทนอะไรนะครับ
ดูสภาพครับ
โอ้โห ว่าบ้านนางนาคยังดูดีกว่านี้อีก บ้านนางนาคบ้านนางนาคที่โดนเผาอ่ะ
นั่นนะ
เออ
อันนี้ป้ายอะไรเนี่ยหยุดหยุดคืออะไร
เออ
หยุดหยุดหยุดคือจะให้คน
เนี่ยเออ กูว่า หยุดเราหยุดดีกว่าไหม
ที่
หยุดถ่ายเหรอ
มานี่ไม่รับอนุญาตขอให้หยุดดีกว่านะครับ
โอ้เหรอ
ผมขอขอบคุณจริงๆนะครับ ที่
มาเยี่ยมบ้าน
คุณหม่ำพยายามมาเยี่ยมบ้านแล้วก็พยายามยัดเยียดความจนให้เรานะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ
ไม่ไปดูสวนพอเพียงข้างในนะครับ
โอ้ไม่เอาแล้วครับ
มาดูมัน
โอ้ยคุณสายสินครับ
ครับผม
คุณฟังเพลงสะบัดขุยยัง
สบายฟังแล้วครับ
นั่นแหละครับของคุณแจ็คแฟนฉันนั่นแหละครับโสโครกสกปรกครับ
ครับผม ครับ
ทำไมคุณไม่ล้างคุณแม่หน่อยให้เรียบร้อยอ่ะ
อันนี้ นี่ล้างแล้วนะครับล้างแล้ว
เหรอ
คือบ้านนี้คุณหม่ำทำให้ใช่ไหมก็ขอบคุณมากๆแต่ว่าความสกปรกผมสรรหาเอง สรรหาเองอันเดินคุณไม่ต้องหาให้นะครับ ความสกปรกผมสรรหามาเอง
เวลาไม่มีกับข้าวกินก็ฆ่าไก่
ไก่แล้วก็มีส้มตำมีมะละกอมีอะไรหลายๆอย่าง
มะละกอ มีต้นมะยมมีขนุนด้วยใช่ไหมนั่นน่ะ
มีขนุนด้วย
สวนพอเพียงสวนพอเพียงครับ
ซุปขนุนใช่ไหม
ใช่
ไอหมาตัวก่อนเนี่ยคุณกินใช่ไหม
กินแล้ว
เหรอ
มันมากัดไก่
ก็เลยกินหมาตัวนั้นไปเลย
กินหมาไปแล้ว
เหรอ
ตอนแรกก็ไม่กินมันกัดครั้งที่สองก็ยังไม่กินครั้งที่สามกูไม่เหลือแล้ว
ที่ คุณแบ่งมาให้ผมหน่อยต้มนั่นคือหมาใช่ไหมที่แบ่งมา
ต้มหมาต้มหมา
ที่แบ่งมาให้ผมใช่ไหม
ครับผม
อ๋อเหรอ
ต้มหมานี่ก็ต้มใส่เห็ดนี่แหละ
เหรอ
นี่เห็ดสดๆเพิ่งเก็บนะครับ
โอ้โห โอ้ย
เป็นเล้าไก่นะครับร่างไก่
ว่าบ้านนางนาคบ้าง ยัง
นี่ เวลาเราเอาไก่ชนมาเราก็ใส่กล่องนี้มา
อืม
สรุปแล้วเนี่ยดีที่สุดคืออันนี้นะ
เวิร์กพอยต์นะเวิร์กพอยต์ครับ
อะไรครับเนี่ย
น้ำเวิร์กพอยต์นี่แหละดีที่สุดแล้วอันนี้ ดูสะอาดสะอ้านที่สุดแล้ว
ครับ
โอ
มีบรรยากาศตอนเย็นๆจะมีไก่มาขี้นะครับ
้ เหรอ
บางวันก็จะมีห่านขี้ห่านมันจะได้อารมณ์มากนะครับขี้ไก่จะธรรมดาแต่ถ้าเป็นคู่ขี้ห่านไม่ได้มันจะก้อนโต
เหรอ
นะครับมันจะเหมือนขี้
แล้วคุณกินไหมขี้ห่านเนี่ย
ก็มันไม่ค่อยกินนะครับเอามาใส่ พืชใส่อะไร
เหรอ
นะครับ มีไก่ชนไก่ นี่มีมะนาว
นี่ได้ซ้อมไหมครับเนี่ยอันนี้ได้ซ้อมมวยซ้อมอะไรไหม
นี่นะครับเวลาคนพูดผิดหูเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เตะเลยนะครับ
มันมีเหรอครับคนพูดผิดหูเนี่ย
ก็มีนะครับ
เหรอ
นี่แทงเข้าเลยนะครับ
อยู่แถวไหน อยู่แถวไหนครับ
แถวใกล้ๆนี่แหละครับ
เหรอ
นี่แน่
โอ้
นี่แน่อึ้ง
อันนี้เป็นโซนตากผ้านะครับโซนตากผ้าซัก
อึ้ง
มันโซนตากผ้าใช่ไหมครับเนี่ย
ผ้าเสร็จ ครับ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ต้นกางเกงในนี่ มันเป็นกางเกงในนะครับเรา
โอ้นี่กางเกงในเลยครับ
ลองดม อันนี้นี่ตัวนี้จะได้กลิ่นตัวนี้เพิ่ง
เหรอ
ตัวนั้นกลิ่นจะไม่ดีครับตัวนี้กลิ่นจะ ไหนใด อันนี้เราจะไม่ เราจะไม่ เน้น น้ำยาปรับผ้านุ่มนะหรือจะเรากลิ่นธรรมชาติ
นะครับ ผงซักฟอกดีกว่า
ผงซักฟอกแล้วก็
อันนี้กี่
ยังไงครับ กินมาดามหอมชื่นใจ
ครับ
อ้าวจัดไปคงสมใจเลยนะ
โอ้ อันนี้ก็มีกล้วยมีอันนี้อะไรเนี่ยมะกรูดเหรอ
อันนั้นมะนาวมะนาวครับ
มะนาว มะนาวนะ
มะนาว
มะนาวเอามาจากไหน
เอามาจาก ต้นมะม่วง มะม่วงมันออกลูกมาเป็นมะนาวก็เลยมาปลูกตรงนี้
มันม่วงเหี้ยมะม่วงเหี้ยอะไรมันต้นมะนาว
รู้แล้วถามทำไม
อืม
อันนี้
อันนี้ผักชีฝรั่งใช่ไหม
ครับ
โอ้นี่ผักชีฝรั่งนะครับเนี่ย
หอมเปรย์หอมเปรย์
บ้านเรียกหอมเปรย์ ขวดเกิดมันก็จะไม่คิดจะไม่เก็บไม่อะไรนะ
อันนี้เก็บแล้วนะครับเหลือแค่นี้ปกติจะเยอะกว่านี้
เหรอ เหรอ
ปกติจะเยอะกว่านี้
โอ
เราจะเน้นค้วามสกปรกเป็นหลักนะครับคือ
เอาที่นี่เล่นสกปรกเป็นหลัก
ใช่ใช่ คือเราจะอนุรักษ์ความสกปรกไว้
อ๋อ
นะครับ
เหรอ
เราจะเน้นความสกปรกไว้เป็นหลักๆตอนนี้ก็ไปให้ไก่นะครับ
อืม ลูกเมียก็ไม่มี
ไม่มี
วันหนึ่งชักว่าวกี่ครั้งคุณสิน
สองอุ้ยจะบ้าเหรอใครจะไปชักเล่า โอ้อายลูกหลานพูดไป
เหรอมันจริงหรือเปล่าว่าถ้าเกิดว่าเราชักว่าวตายแล้วจะแบบว่าบอกฝากบอกลูกด้วยว่าอย่าบอกลูกนะว่าชักว่าวตาย
โอ้
เวลาอ่านประวัติใช่ไหมครับ
คุณมาผมอายุแก่ขนาดนี้ใครจะมีอารมณ์ไปชักล่ะมันไม่ใช่เหมือนตอนวัยรุ่นนะ
เหรอ
ก็ได้อยู่นะสอง
หนังเอ็กใครส่งมาให้หนังเอ็กส่วนใหญ่
ก็ส่วนมากก็เป็น
ไอ้ดุย
ไอ้ดุยไอ้แจ็คนี่แหละไอ้
ไอ้แจ็คแฟนฉัน
ไอ้นั่นไอ้โอรอนไอ้นักมวยเก่านะไอ้ชื่อไอ้วันไหนนะไอ้
โท
พวกนั้นพวกนักมวยเก่า
เหรอ อืม
พวกเด็กกอร่อนสอสุมาลีพวกนี้พวกไอ้แสนชัยสองชิงสตาร์มันจะส่งมาให้ พวกนี้
อ๋อเหรอ
พวกนักมวย
วันนี้คุณอาบน้ำกี่ครั้งคุณสายสิน
อาบ ก็อาบทุกเดือนอยู่นะ
อาบทุกเดือน
ครับ
โอ้โหพอๆกับไอ้ฝ้ายนะ
ครับ
ไอ้ฝ้ายไปไหนแล้วครับไม่เห็นมันน่ะ
ไอ้ฝ้ายข่าวว่า ไปต้มตุ๋นด้วยไปตั้งวงอยู่แถวๆบุรีรัมย์นะครับ
เหรอโอ้ไปต้มตุ๋นเหรอ
ไม่จะบ้าเหรอ
มันเคยยืมตังค์คุณไหมครับ
ไม่มีน้องคนนี้มันไม่รบกวนใครง่ายๆไอ้ฝ้าย
เหรอ
มันไม่รบกวน
พูดจริงๆเถอะวะ
ไม่มันก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆไอ้ฝ้ายน้ำหอมนะครับพันเตี้ยพันเตี้ย
มะพร้าวพันธุ์อะไรเนี่ย น้ำหอมเหรอ ไม่ใช่1,200 1,300ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เล่นใช่ไหม
ไม่เลย
โอ้พันเตี้ย
พันเตี้ยพันเตี้ย
พันแคะ
พันแค่
เหรอแล้วอ้อยไม่ไหนอ้อยเนี่ย
อ้อยนี่มาจากอีสานนะครับ
เหรอ
เป็นอ้อยใจแดนอีสานนี่ตัวนี้
อ๋ออ้อยใจ
ใช่ใช่ตัวนี้หวานมากหน้าแล้งแต่หวานมาก
อืมหวาน เหรอ
อันนี้มะละกอนะครับนี่มะละกอ
อันนี้ก็ตายไปหลายต้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับหน้าแล้งมันไม่ค่อยมี
คุณเคยฟังเพลงของคุณแจ็คแฟนฉันแล้วน่าสะบัดคุยเลยนะ
โอ้ยเพลงมันน่าเกลียดมาก
เหรอแต่กูว่าบ้านมึงน่าเกลียดกับเพลงมันอีกนะ
โอ้ยไอ้แจ็คน่าเกลียดกว่ามันแตกออกจากชีวิตของมันนั่นแหละ
เหรอ เหรอ
มันเป็นขุยตั้งแต่อ้วนดำตั้งแต่นั้น
อันนี้ บ่อปลาเลี้ยงไว้ใช่ไหม
ครับ
มีปลาอะไรมั่งเนี่ย
โอ้โหถามใครจะไปรู้ล่ะ โอ้ ถามกวนลงไปอยากรู้ก็ลงมุดลงดำลงไปนับดิ ดำลงไปเลย
เหม็นติดอยู่นะเหม็นติดจมูกเลยไปพอแล้วไปไปกลับเข้าไปกลับไป
ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณหม่ำจุงมกมากนะครับ ที่
เปิดบ้าน
เปิดบ้าน มาเยี่ยมบ้านผมแล้วก็นี่แหละบ้านผมหลังเล็ก ๆ แค่นี้แหละครับ ก็คุณหม่ำจงมกก็พยายามยัดเยียดความยากจนให้ แต่ว่าความสถุนความสกปรกผมจัดการเองเขาไม่ทำให้นะผมจัดการเองครับ ผมจัดสรรเองสวัสดีครับบ๊ายบายครับก็ต้องขอขอบคุณคุณหม่ำจุงมกมากนะครับ ที่ถือโอกาสมาเยี่ยมบ้านผมนะครับ แล้วก็ติดตามชีวิตของผมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมีอะไรลงให้ดูตลอดนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทีมอาร์ตนะครับ ทีมคุณกายนะครับ จากทีมหนังเรื่องแดงพระโขนงนะครับ ที่มาเซตบ้านของผมเนี่ย จากบ้านที่สะอาดสะอาดนะครับ มาเซตให้มันดูสกปรกสมจริงนะครับ ขอบคุณคุณกายมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ โอเคนะครับทำนี่เลยเนาะ